ก็เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลองเล่น full Chelsea ในคลาส CU ทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณเจ้าของ ID น้องเฟิร์สด้วยนะครับที่ สนับสนุนกันก็เดี๋ยวจะมีตัวที่ได้เปลี่ยนลงนะจะเป็นจอร์จินโยกับโอดอยแต่ว่าจอร์จินโยเนี่ยผมเคยเล่นมาแล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบถูกใจอะไรสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเหมาะกับแผนการเล่นของผมหรือเปล่านะครับและอัพ11ตัวจริงกันดีกว่านะครับคนแรกทิโมแวร์เนอร์ตัวนี้ก็เหมือนจะเคยเล่นแล้วนะสำหรับแวร์เนอร์ก็สำหรับแวร์เนอร์นี่เหมือนจะไม่ได้ฝึกพิเศษอะไรเลยนะครับนักเตะชุด CU นี่น่าจะไม่ได้ฝึกพิเศษสักคนนะครับก็สำหรับติโมแวร์เนอร์นะโดดเด่นไปเรื่องของความเร็ว แอนิเมชันในเกมเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เร่ง speed ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวให้ดูราคาหน่อยราคา6ล้านล้านไม่แพงถือว่าเป็นกองหน้า1คนใน full Chelsea ที่เล่นง่ายแล้วกันแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือค่ายิงไกลไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าเวลาเอามาเล่นในกรอบเนี่ยก็ถือว่าเฉียบขาดเฉียบคมอยู่แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวานะครับจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชกับทางด้านของคายฮาแวตนะก็ฮาแวตนี่ตัว meta มากๆเลยนะใน patch นี้นะครับก็เดี๋ยวฮาแวตเนี่ยเดี๋ยวได้เล่นหลายตำแหน่งทั้งปีกทั้งหน้าแล้วก็ทั้งกลางในแผนของผมด้วยนะครับก็จะจับไปเล่นหลากหลายตำแหน่งหน่อยนะส่วนพูลิซิชเนี่ยก็เดี๋ยวเอาไปยืนเป็นตัวทำเกมนะเพราะว่าค่ายิงเนี่ยก็ดูน้อยนะครับก็น่าจะเน้นเป็นทางทำเกมมากกว่านะค่าเปิดบอลก็ดูดีมาหน่อยเลี้ยงบอลความเร็วอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับฮาแวตนี่แม่งไม่รู้เก่งอะไรนะแต่ว่า stat นี่คือเถื่อนมากนะครับแล้วก็นิสัยมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับ2คนนี้แล้วก็ราคาฮาแวต9ล้านล้านพูลิซิช8ล้านล้านเอ้ยพูลิซิชแพงอะไรเนี่ยโอเคแล้วก็คู่กลางของเราครับเลือกมาเป็นเมสันเมาส์กับ มาเตโอโควาซิชนะก็เมสันเมาส์นี่ก็ ตัว meta อีกหนึ่งตัวนะได้ทั้ง Chelsea ได้ทั้งแมนยูนะครับทีมชาติอังกฤษก็ได้ด้วยนะครับเมสันเมาส์ก็เอามาเล่นกลางก่อนเนาะแต่ถ้าไม่ work เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนกันนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแผนของผมเนี่ยกลาง2คนจะทำหน้าที่เป็นตัวรุกแล้วก็ตัวรับนะครับก็จะให้เด่นเกมรุกซะมากกว่าเกมรับนะ แต่ว่าจะมีตัวอย่างโควาซิชเนี้ยที่แบบทำหน้าที่ได้ครบเครื่องเนาะเกมรับก็ได้เกมรุกก็ได้อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้าง balance ในแผนของผม นะครับแล้วก็นี่นิสัยแล้วก็ราคาเมสันเมาส์นะบวกโลโก้แมนยูเข้าไป18ล้านล้านส่วนทางด้านของโควาซิชนะแมนซิตี้ไม่ค่อยมีภาพจำสักเท่าไหร่เนาะก็เลยแบบราคาไม่ค่อยโดดเท่าไหร่แล้วก็กลางรับเดี๋ยวจะเป็นพูดคู่เลยกันนะครับจอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้นะก็กองเต้นี่ความเร็วนี่ถือว่าเยอะมากนะวิ่งไล่บอลมันๆแน่นอนแล้วก็บวกกับ AI ของเขาที่ช่วยเล่นเกมรับให้อีกน่าจะตึงมากๆนะครับ แล้วก็จอร์จินโญ่นี่จะเป็นสายส่งแล้วนี่เกมรับกองเต้ ทองทั้งแถบมีแค่ drop เป็นเรื่องของการหม่งบอลเนาะก็เข้าใจได้ครับสูง 168 นะนิสัยก็มี Daring to Tackle Speed Dribble มี Second Wind อีกต่างหากนะครับส่วนจอร์จินโญ่นี่ก็จะเป็นส่งๆเนาะเสียดายไม่มียิงหรือว่ามี swerve ให้มันส่งเวอร์ๆไปกว่านี้น่าจะเฟี้ยวนะครับราคากองเต้ก็8ล้านล้านจอร์จินโญ่5ล้านล้านนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เคิร์ตซูมากับอันเดรคริสเตนเซนก็สำหรับ2คนนี้ก็ซูมานี่ผมว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่พี่คริสเนี่ยเก่งมากๆแต่ว่าราคาเริ่มดีดไปไกลแล้วนะครับเพราะว่ามีป้าย Chelsea นะครับกับทางด้านบาร์เซโลนาเนาะก็จะแบบน่าสนใจมากกว่าทางด้านเคิร์ตซูมาแล้วก็ AI ค่อนข้างดีด้วยแหละอยู่ในระดับ meta เลยนะสำหรับคริสเตนเซนก็ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเขาก็น่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างที่ผอมนะครับจะมีบางจังหวะที่เอาไม่อยู่บ้างนะเคิร์ตซูมานี่จะด้อยในเรื่องของความอึดนะไม่ค่อยอึดสักเท่าไหร่ท้ายเกมน่าจะมีปัญหาถ้าโดนสวนกลับนะ คู่แข่งเปลี่ยนตัวนาที 60-70 แล้วลงมาเผาเนี่ยซูมาน่าจะเหนื่อยนิสัยมี power header เหมือนกันทั้งคู่นะแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาลิสเจมกับเบนชีเวลก็ ถือว่าโหดทั้งคู่นะถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะรูปร่างก็ดีด้วยนะแล้วก็ปกติผมเล่นละเก่งมากๆนะสองคนนี้ นะราคาเบนชีเวลดูถูกๆน่าซื้อมากเลยนะเบนชีเวลถือว่าใคร FP พอใช้แทนมาร์คคูคูเรยาได้สบายเนี่ยส่วนลิเจมนี่ก็อาจจะต้องคิดซะหน่อยว่าจะใช้ดีไหมเพราะว่าราคาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆก็เอาไปเล่นกองกลางได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ายิงไกลดีแล้วก็ผู้รักษาประตูครับเกป้าอาริซาบาลาก้านะ22 UCL อันนี้ก็อาจจะหลุด QC มานิดนึงนะครับแต่ว่า stat ถือว่าดูดีนะ130 หมดเลยนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูมีอันนี้แอบฝึกพิเศษมานิดนึงนะครับให้เพิ่มความสวยงามเข้าไป เนาะแล้วก็จะมีตัวสำรองอย่าง คาลัมฮอตสันโอดอยนะตัวนี้นี่ก็คล้ายๆพูลิสิตมั้ง นะแต่ว่าจะเร็วกว่าค่อนข้างชัดเจนไหนขอเทียบกันหน่อยซิ อาจจะมีโอกาสได้ลงแน่นอนมีค่ายิงไกลที่ดีกว่าด้วยแต่ก็จะไปด้อยเรื่อง weak foot นะแล้วก็มี tech dribble เพื่อเพิ่มความเขาเรียกเลี้ยงบอลคล่องยิ่งขึ้นนะ เอ้ยโอดอยนี่ก็ดูน่าเล่นว่ะ เดี๋ยวได้ลงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับส่วนแผนการเล่นก็จะเล่นเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงนิดเดียวเลยคือเมื่อวานผมไปเล่น full Chelsea มาเหมือนกันนั่นแหละ แล้วแบ็กอะถ้าตั้งให้บุกอะ แม่งโคตรมีประโยชน์นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ออกให้เหลือเป็นแบบนี้เลย ให้มีส่วนร่วมในการเล่นเกมรุกด้วย นะครับเกมรับช่างมัน แบ็ก Chelsea มันต้องอย่างนี้ <laughs> นะครับนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแผนอีกทีหนึ่งแผนนี้จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะเน้นส่งไกลแล้วก็กองกลาง key หลักของเราคือกองกลางคู่ CM นะเพราะว่าจะมีโอกาสได้สอดเข้าไปยิงหรือว่ายิงไกลนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการเล่นเกมรับด้วยนะครับถือว่าเป็นเขาเรียกตัวห้องเครื่องอย่างแท้จริงนะสำหรับแผนของผม นะครับส่วนโค้ชเนี่ยเลือกมาเป็นเอนโซมาเลสกานะจะได้โบนัสก็คือเพิ่มความเร็วสูงสุดกับทางด้านของดันแนวหลังนะครับก็เกมรับก็จะดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับนะโอเคก่อนจะไปรับชมไฮไลท์การทำประตูก็ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม let's go ผมว่า มัน ไอ้นี่วะอุ้ย
ได้โอกาส
โอ้โห
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ลูกแรกของทีโมแวร์เนอร์
โอกาสมาถึงแล้ว
โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้สูงมาก
บอลในกรอบเขตโทษ
สวย แวร์เนอร์กูได้วิ่งว่ะโอ้ย
โรเมโร ซาเนติ
ซาเนติ
แวน
แวนเนอร์
โควาซิช
สวยจัด
เป็นการเลี้ยงแวนเนอร์
แวร์เนอร์
เข้าแล้ว
โอ้โหแทงเหลี่ยมนี้อย่างเดือดครับ เมสันเมาส์หรือโควาซิชนี่แหละ
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
เฮ้ย
ยูริพยายามแย่งบอลกลับมา
สเปนอะไรไม่ต่อบอลเลยแค่แทงอย่างเดียว ฮะ
เป็นการโอ้โหยิงลูกนี้
มึงไม่ต่อบอลเลยเหรอครูสเปนอะไรเนี่ย
ทีโมแวนเนอร์ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
ไอ้เหี้ยได้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมรัวๆเลย
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
โควาซิช
ติด
ต่อส้นอย่างเหนือชั้น
ต่อส้นอย่างเหนือชั้น
ใช่ไม่ผ่าน
โอเซน
โอเซน
เขาพลาดแล้ว
เขาพลาดแล้ว
ขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
ที่เกมลุกไม่ได้เสียกันครองบอล
ยิงได้เฉียบขาด
ยิงได้เฉียบ
เข้าสักที
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เมสันเมาส์ อย่ามาเป็นแบบนี้ขอร้องเลย
ต่อเวลา 3 นาที
ต่อเวลา 3 นาที
ลูกนี้ได้ยิง
ลูกนี้ได้ยิง
ประตูที่ยอดเยี่ยม โอ้โห
น้องปิ้นทำไรอะ
เป็นจุดของพวกเขาจริงๆครับ
3R
คิวเวล
เฮียเล่น 3R
โควาซิช
เป็นการเลี้ยงผ่านที่
ที่คล่องแคล่วมาก
โอ้ วิดิช
จุดโทษชัดเจนมากครับแต่ผู้ตัดสินมือหนักไปหน่อยไม่พักอะไรเลย
เพิ่งขายดานิโลปียูเว่ไป ลูนี่ยิงไกล
ผู้ตัดสินอาจจะใช้ศิลปะในการตัดสินช่วยด้วยนะครับผู้ตัดสินอาจจะมองว่าเป็นแค่จุดโทษครับ
ผมว่ายิงดีนะถ้าเทียบกับ TM ผมว่ามันจะได้เรื่องแบบเล่นสนุกกว่าด้วยความแบบ มีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ยิงไงดีวะ โอเคยิงอย่างงี้แล้วกัน
โอ้ยิงประตูได้สวยงาม
แม่ง ในคลับมีอยู่เดี๋ยวผมถามให้เฮ้ย
เป็นลูกยิงที่คมกริบลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
เชียโอ้โหโควาซิต ทำไมโควาซิตดูยิงไม่น่ากลัวเลย เหลี่ยมเมื่อกี้ก็ดีอยู่นะซื้อมาแก้ตัวไม่ได้
ลุกชอสกัดได้แม่นมาก ได้โอกาส
โอ้โหวิดิต
ได้จุดโทษอีกแล้ว ผู้
วิ
ให้จุดโทษแล้วครับแต่ก็ไม่ได้แจกเหลืองปกติลูก
สองจุดโทษ เนมันยาวิดิช ใครเรียกคนนั้นยิงเว้ย
ยิงจุดโทษ
สวย โอ้โหชิบหายโอเค
โควาซิช เมสันเมาท์
เมสันเมาท์ ยิงได้เฉียบขาด
<laughs> จอจินโย มาไงวะเนี่ย แม่งยิงได้เฉย อุ้ย ทำไมมึงแย่งบอลดีจังอะ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
แวนเนอร์ จุดโทษอีกเปล่าวิดิต
ฮาวเวิร์ด
สวยงาม
ประตูได้
<laughs> ขอเบียดหน่อยเบคแฮม ขอเบียดหน่อย
รูนี
ฮาวเวิร์ด
เบคแฮมแพ้เสียงดัง สวยชีเวล เฮ้ยเห็นปะน่ะ
ชิเวล เป็นลูกที่โมแวนเนอร์ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ
สวยชีเวล iconic moment ครับจังหวะนี้ แต่ว่าสมัยนี้มันก็ไม่ได้ เวอร์ขนาดนั้นแล้วนะ
ลุยส์ฟิโก้
ฟิโก้
เอ้า เฮ้ย
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
โควาซิช
เฮ้ยแย่งแล้วแย่งอีกไม่ได้สักที
ฮาวเวิร์ด
มา โอดอย
ฮัสซันดอ
ลูกนี้ได้ยิง
เมสันเมาส์เอาให้หน่อย
ประตูพวกเขากลับมาแล้ว
จอร์จินโญ่
ก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพียบพร้อมป่ะเจอร์นี่แมน
กองเต้
มันไม่ได้เป็นปีหลักมันเป็นคลาสเสริมเฉยๆไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ จุดโทษ วันนี้ผมเรียกจุดโทษฉ่ำเลยวะ ที่มันมีนักเตะได้ UCL เยอะๆ ก็ดี
เขายิงจุดโทษเข้าไปแล้วครับ
สวยเมสันเมาส์
พวกเขากำลังพักสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ ฮาวเวิร์ด
บ้า
ได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่
มงอย่างนี้ใครจะเซฟล่ะครับผม
ชิเวล เมสันเมาท์ ฮาวเวิร์ด
สวยจัด โอ้โห นี่มันลูกยิงแชมเปี้ยนลีกแล้วเนี่ย
ทำให้ถึง2ประตูแล้วก็สวยทั้งคู่
จังหวะเมสันเมาส์ยกเนี่ย เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะ full Chelsea CU นะครับเป็นยังไงกันบ้าง ก็เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนแล้วกันนะ สำหรับเกป้าส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้ต่างจากปีไลฟ์เยอะสักเท่าไหร่ก็ยังมีจุดอ่อนเรื่องของการโดนปั่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการส่งบอลที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของ การเซฟบางจังหวะก็ดูดีขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบดีกว่าเยอะขนาดนั้นถ้าเกิดเทียบจาก FP5 กระโดดมาเป็น18เงี้ยเพิ่มมา13 FP เนาะแต่ว่ามันไม่ได้เหนียวขึ้นกว่าเดิมสักแบบเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะครับก็ยังให้แรงเดิมนะ ให้แรงเดิมประมาณ A บวกถึง S แล้วก็คู่เซนเตอร์นะครับคริสเตนเซนกับซูมาก็เหมือนเดิมวะ ไอซูมา AI เกมรับมันแบบไม่ค่อย activate เท่าไหร่คือมันไม่ค่อยแบบมันเหม่อใช้คำภาษาบ้านๆนะเหม่อเล่นเกมรับนิดนึง นะครับ มันจะแบบเรื่องของลูกมงเรื่องของการ jumping กระโดดเยอะอะไรเงี้ยมันยิงเล่นจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนะมันไม่ได้ค่อยกระโดดดีกว่าคริสเตนเซนสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็พี่คริสยังดีเหมือนเดิมนะยังไว้ใจได้เหมือนเดิม นี่ขนาดมีเคิร์สซูมามาลดความเก่งนะแบ็กซ้ายแบ็กขวาลิสเจมกับเบนชีเวลก็ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่วันนี้รู้สึกว่าพอๆกัน ไม่แบบรู้สึกว่าใครเก่งกว่าใครนะแต่ว่าลิสเจมนี่คือดูจะพาบอลไปได้ดีกว่าทางด้านของเบนชีเวลนิดนึงน่าจะเป็นเพราะว่ามี speed dribble นะครับแต่ว่าลิสเจมก็ยังมีจุดที่ผมไม่ชอบเหมือนเดิมก็คือเวลาเล่นเกมรับมันจะหุบมาประมาณเนี้ย มันทำให้แบบบางทีคู่แข่งเล่นเป็น 4-4-2 หรือยืนติดปีกอะ ตัวรุกสองข้างเขาอะ หรือว่าพยายามถ่างออกเงี้ยเล่นเกมกว้างๆหรือเจมมันจะเป็นช่องให้เขาแทงแล้วมันต้องเหนื่อยวิ่งไล่นะ จุดนี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้กับจอร์จินโญ่เลยแล้วกันนะก็กองเต้ดีมากตอนนั้นเอาเปลี่ยนกองเต้ออกเอาโควาซิตมายืนไม่ได้เรื่องนะครับโควาซิตไม่ได้เรื่องเลยในตำแหน่งนี้ของแผนนี้นะเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรก็พูดถึงกองเต้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกองเต้เนี่ยผมว่าที่ดีมากๆเลยคือมีความเร็วแล้วก็ไม่เหม่อเวลาเล่นเกมรับขยันนะครับไล่บอลได้พาบอลได้นะด้วยการที่แบบมี speed dribble มี second wind นะแล้วก็มี diagonal เนี่ยช่วยได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าเรื่องของการยิงก็อาจจะถ้าอยากจะยิงนะก็คงต้อง power shot อาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่าในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยผมมองว่ามันแข็งน้อยไปหน่อยบางทีเจอแบบพวกกองหน้าตัวใหญ่ๆหรือตัวรุกตัวใหญ่ๆมันเบียดไม่เข้านะค่าเกมค่าแข็งแกร่งตรงนี้มันอาจจะน้อยไปนิดนึงถ้าเกิดมันเยอะกว่านี้ถ้ามันเป็น feel คล้ายๆแบบมาเชลโน อะไรเงี้ยดีมาเชลโนมาเกเลเล่ก็คือตัวเล็กแต่ชนได้หมดชนแล้วคู่แข่งยุบแต่ว่ากองเตบางทีชนแล้วเขาไม่ค่อยยุบอาจจะต้องใช้การแบบแย่งที่บอลอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับส่วนจอร์จินโญ่ก็ถือว่าอ่ะโอเค เล่นได้ดีนะ แต่ว่า patch นี้อีกเรื่องหนึ่งตัวที่ weak foot 3ดาวเนี่ยมีปัญหามากๆเลยครับนะในเรื่องของการจ่ายบอลในจังหวะที่โดน pressing ถ้าเผลอไปเข้าเหลี่ยม weak foot เนี่ยจ่ายเสียบอลง่ายๆเลยนะครับอันนี้อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะทั้งคู่เลยมีปัญหาเหมือนกันก็ส่วนจอร์จินโญ่ถือว่าอ่ะโอเคมีส่วนร่วมกับเกมดีขึ้นนะถ้าเกิดเล่นในระบบเนี้ย 4-1-2-3 เล่น CDM หรือ CM อ่ะผมว่าเขาเล่นได้แต่ถ้าเกิดเล่นคู่มิดฟิลด์อ่ะผมว่าเล่นไม่ได้เป็น double pivot อ่ะเล่นไม่ได้เพราะว่าช้าเกินนะครับเขาจะเป็นตัวที่แบบค่อยๆเนี่ยอย่างในระบบเนี้ยครับกองเต้จะรีบไปเล่นเกมรับโควาซิชจะรีบไปเล่นเกมรุกส่วนจอร์จินโญ่จะค่อยๆเล่นเกมรุกและเกมรับทำให้มันเหมือนเป็นตัวเชื่อมระหว่างคู่มิดฟิลด์2ตัวนี้ในการจะเล่นเกมรุกและเกมรับนะครับมันก็เลยดูลงตัวนะในตอนเล่นจริงๆแล้วก็ส่วนทางด้านของมาเตโอโควาซิช ส่วนตัวก็ผมมองว่า AI เขาไม่ค่อยขยันเล่นเกมรับเท่าไหร่เขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆเอเซียนก็คือเขามีพร้อมหมด ค่าเกมรับมี ค่ากายภาพมีความเร็วด้วยแต่ว่า AI เขาจะแบบ ไม่ค่อยสนใจบอลสักเท่าไหร่เวลาคู่แข่งครองบอลเนาะเราจะต้องคุมเองอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดนึงถ้าไปคู่กับกองเต้ในระบบ Double Pivot 4-2-2-2 หรือว่าจะเป็น 4-2-3-1 เล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดเล่นคนเดียวเป็น CDM ที่ หัวใจสำคัญคือเกมรับอย่างตำแหน่งตรงกองเต้เนี่ยเล่นไม่ได้บอกไว้ก่อนแต่ว่าโดยรวมดีพาบอลได้อาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่ามันเลี้ยงบอลคล่องขึ้นนะถ้าเทียบกับตัว BTB ดูคุมบอลได้ดีขึ้นส่วนเรื่องของการยิงก็ยิงได้แต่แค่ไม่เวอร์นะครับก็ประมาณนี้นะโควาซิชจอร์จินโญ่ก็โอเคเป็นตัวที่ดีในระบบบางระบบนะแล้วก็เมสันเมาส์เอาไปเล่นกลางโอเคเอาไปเล่นกลางโอเคเอาไปเล่นปีกก็โอเคนะครับแต่ว่าถามผมว่าผมชอบจุดไหนที่สุดของเมสันเมาส์ก็น่าจะเป็นในตำแหน่งปีกละกันนะครับอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นมันเข้าคู่ไม่ดีด้วยผมว่าถ้าเมาส์ตอนแรกยืนคู่แบบนี้ใช่ไหมถ้าเมาส์ไปยืนคู่กับจอร์จินโยอาจจะดีกว่านี้เพราะว่าไอโควาซิชกับเมาส์อ่ะมันเป็นประเภทเดียวกันก็คือมุ่งจะไปเล่นเกมรุกก่อนทีเนี้ยบางทีอ่ะสองคนเนี้ยมันขึ้นไปเล่นเกมรุกพร้อมกันเลยไม่มีตัวเชื่อม มันก็เลยแบบดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบจอร์จินโญ่คู่เมสันเมาส์อย่างเงี้ยอาจจะดีขึ้น นะครับแต่ว่าในนี้ก็เลยดูชอบตำแหน่งปีกมากกว่านะครับเพราะว่าจ่ายบอลจากแนวลึกก็ได้พาบอลก็ได้เปิดบอลยิงอะไรเงี้ยได้หมดค่อนข้างครบเครื่องนะครับก็ยังเป็น meta อยู่นะสำหรับข้อเสียอีกนิดนึงแล้วกันอาจจะแบบวิ่งยาวๆไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะแต่ว่าได้เปรียบตรงรูปร่างดีนิดนึงถ้าเอาไปเล่นปีกแล้วก็คารัมฮัสซันโอดอยเร็ว คล่อง จังหวะสุดท้ายถือว่าไม่แย่มากโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า5ล้านล้าน อาจจะดูแบบ แพงไปนิดนึงถ้าเทียบความเก่งเขาเพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันส่งผลต่อเกมรูปเกมขนาดนั้นนะครับเพราะว่าความเร็วความคล่องอ่ะมันช่วยให้เล่นง่ายก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนีฉีกกระชากจนกองหลังตามไม่ทันขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันก็แค่แบบรู้สึกว่าเร็วคล่องคู่แข่งรับมือได้ยากอะไรเงี้ยเฉยๆนะแล้วก็ weak foot ก็มีปัญหาด้วยแล้วก็ส่วนคายฮาวเวต คายฮาวเวตผมลองไปเล่นหลายตำแหน่งแล้วเล่นปีกเล่นหน้าแล้วก็เล่นกองกลางเนาะก็ผมรู้สึกว่า ตำแหน่งที่ดีสุดคือเล่นกองหน้าเล่นปีกมันจะมีความมาเชื่อม กับเพื่อนเยอะไปหน่อยเล่นปีกอันนี้คือข้อเสียชอบมักจะแบบไม่ได้วิ่ง cut back มันจะมาเชื่อมกับเพื่อนซะเยอะทำให้บางทีอ่ะมันไม่ได้แทงให้แม่งสักทีเพราะมันจะรอเชื่อมอย่างเดียวเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบตัวสายเชื่อมทั่วๆไปคือแบบพอจะใกล้ล้ำหน้าปุ๊บมันจะไม่วิ่งล้ำหน้าแล้วค่อยกลับมานะมันจะหยุดเลย ถ้าเกิดตัวมันเสมอกองหลังเนี่ยมันจะหยุดแล้วมันก็จะแบบมาเชื่อมมาเชื่อมมาขอบอลอยู่นั่นแหละนะครับมันก็เลยจะมีปัญหานิดนึงเวลาไปเล่นปีกเล่นกลางก็เหมือนกันเล่นกลางเติมช้าไม่รู้เป็นไรนะครับเล่นกลางจะเติมช้ามากนะก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเกมรับก็ดูช่วยได้บ้างเล็กน้อย อาจจะแบบไม่เพียงพอดังนั้นกองหน้าดีเพราะว่ามันพักบอลได้ออกบอลดีแล้วก็สอดเข้ามาทำประตูได้เก่งมากๆนะครับก็คงเหมาะแต่กองหน้าแหละนะสำหรับคายฮาวเวิร์ดแต่ว่าเก่งมากๆพอได้มายืนในตำแหน่งที่ถูกต้องเนาะเอาไปเล่นปีกผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะเล่นปีกคงจะต้องเป็นแบบ24 EP มั้งต้องรอดู AI ว่าพอเป็น24 EP แล้วมันจะมาแบบกวักมือขอบอลอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชก็ผมว่าโอเคนะ พอเล่นได้แต่ว่าไม่ได้ต่างจากโอดอยสักเท่าไหร่ ผมมองว่าโอดอยอาจจะดูดีกว่านิดนึงมั้ง เพราะว่าโอดอยมันดูคล่องกว่านะพูลิซิชก็ถือว่าเร็วใช้ได้แต่ไม่ได้คล่องขนาดนั้นเป็นปีกดูออกแนวทื่อๆเหมือนแบบพวกอเมริกันฟุตบอลอ่ะมันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะจังหวะสุดท้ายก็ถือว่าทำได้กลางๆแล้วกันไม่ได้ถือว่าทำได้ดีมากนะส่วนตัวก็เป็นตัวที่เอามาเล่นได้แต่ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็คนสุดท้าย ทิโมแวร์เนอร์ก็เร็ว เล่น speed เล่นกับ speed boost ได้ดีก็คือกด R1 L1 แล้วก็ดันอนาล็อกขวาที่แบบอยู่เฉยๆแล้วมันจะแตะบอลอ้อมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า มันใช้คำว่าไงเดีย มันตาม speed ปลายได้เร็วมากนะครับมันแตะบอลห่างแค่ไหนอ่ะมันมีโอกาสตามไปเก็บบอลได้เร็วมากๆจริงๆนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบผมใช้คำว่าเป็นนักเตะที่เล่นกับ First Touch ได้ดีที่สุดในเกมแล้วกันนะส่วนเรื่องของการจบสกอร์ก็ถือว่าถ้าเป็นในกรอบถือว่าโอเคนะครับมีฟังก์ชันการจ่ายบอลเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ถึงกับจ่ายดีอะไรมากมายนะครับก็ไปเล่นปีกได้นะตอนผมเล่นก็แวร์เนอร์เมาส์ฮาวเวิร์ดนะจะเป็น combo นี้ นะครับที่แบบดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะแล้วถามว่าเล่นหน้าก็โอเคไหมเล่นหน้าก็โอเคเหมาะเกมเปิดๆหน่อยถ้าเกิดเกมตันๆเกมปิดๆก็จะลำบากนิดนึงโดยเฉพาะที่แบบเขาเอา เล่นแบบจุดศูนย์ห้อยก็คือแบบกองหน้า แม่งลงมาเกินครึ่งสนามฝั่งตัวเองเวลาเล่นเกมรับอย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกกองกลางมันแพ็คเยอะแล้วแบบแวร์เนอร์มันไม่มีพื้นที่หายใจนะก็ถ้าเกิดเจอเกมตึงๆอ่ะฮาวเวิร์ดอาจจะแบบเล่นง่ายกว่าเพราะว่ารูปร่างเขาแบบดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าให้สรุปโดยรวมตัวที่ผมมองว่าน่าซื้อน่าหามาใช้เนี่ยก็จะมีฮาวเวิร์ดเวเนอร์เมาส์เนี่ย3คนเนี่ยน่าซื้อหมดเลยนะครับแล้วก็โควาซิต ได้นะกองเต้ก็ได้แต่ว่าอาจจะมีตัวอื่นที่ดีกว่าใน Chelsea นะครับส่วนจอร์จินโญ่เฉพาะแผนถ้าแผนเป็นแบบผมเล่นได้ถ้าแผนไม่ได้เป็นแบบผมอาจจะต้องไปจูนนิดนึงนะครับคริสเตนเซนเล่นได้ชีเวลเจมเล่นได้ซูมา ผมว่าถ้ามีตัวเลือกอื่นเอาตัวอื่นดีกว่าเนาะแล้วก็พูลิสิต ก็เฉยๆไม่ค่อยน่าเท่าไหร่โอดอยก็เหมือนกันนะครับแล้วก็2คนนี้มันถ้าเป็นแฟน Chelsea ก็คงไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่ได้อยู่กับทีม แล้วก็ตอนที่อยู่กับทีมก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรสักเท่าไหร่เนาะดังนั้นผมว่า2คนนี้ก็ข้ามได้ก็ข้ามส่วนเกป้าก็ ผิดหวังนิดนึงแล้วกันนะครับมัน stat คือมันไม่ค่อยเก่งกว่าตัวไลท์สักเท่าไหร่มันก็เลยดูผิดหวังนิดนึงนะโดยรวมคะแนนความชอบทีมนี้นะถ้าเป็นเซตนี้เลยเนี่ยอาจจะให้ไว้ที่สัก 8.5 เต็ม 10 นะครับเพราะว่าหักกองหลังกับโกแล้วก็ตรงกองกลาง นะครับกองเต้ถ้ามันยิงไกลได้ อาจจะดีกว่านี้หรือจอร์จินโญ่ถ้าเกิดพาบอลไปเองได้ที่แบบครอบเหมือนแบบโควาซิตอย่างเงี้ยอาจจะดีขึ้นนะคือแบบมีความสามารถเหมือนโควาซิตเลยแต่ว่า work rate เป็นเหมือนจอร์จินโญ่อย่างเงี้ยอาจจะแบบ 9.9 ไปเลยนะสำหรับความชอบโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。